การลาของข้าราชการและพนักงานราชการแตกต่างกันอย่างไร การลานับเป็นสิทธิประโยชน์ที่ข้าราชการและพนักงานราชการพึงได้รับ วันนี้เราจะมาดูข้อแตกต่างของสิทธิการลาของข้าราชการและพนักงานราชการว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ดังนี้ครับ การลากิจ ลากิจธุระอันจำเป็นหมายถึง งาน ภาระ หรือกิจธุระอันจำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการด้วยตนเอง บุคคลอื่นไม่สามารถกระทำแทนได้ โดยเหตุแห่งการลากิจนั้นมีตัวอย่างดังนี้ครับ หนึ่ง ลาไปทำบัตรประชาชนในพื้นที่ติดต่อราชการ สอง ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นของครอบครัว สาม ลาไปเป็นพยานตามหมายเรียกของศาล สี่ ลาปฏิบัติธรรมทางศาสนาหรือธรรมเนียมปฏิบัติ ห้า ลาเข้าพิธีสมรส จัดงานสมรสของบุตร หก ลาไปจัดงานศพของบุคคลในครอบครัวครับ ข้าราชการ ข้าราชการมีสิทธิ์ลากิจได้ปีละไม่เกิน สี่สิบห้า วันทำงาน โดยปีแรกที่เข้ารับราชการมีสิทธิ์ลาได้ สิบห้า วันทำการ โดยข้าราชการยังคงได้รับเงินเดือนในระหว่างการลากิจนี้ครับ ในกรณีลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อเนื่องจากการลาคลอดบุตร สามารถลาได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันทำการ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนระหว่างการลาต่อเนื่องดังกล่าวครับ แนวทางปฏิบัติการลากิจของข้าราชการ มีขั้นตอนแนวทางดังนี้ครับ หนึ่ง ส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชา สอง ต้องได้รับการอนุญาตจึงจะหยุดราชการได้ สาม กรณีเหตุพิเศษไม่อาจส่งใบลาได้ ข้าราชการต้องนำส่งใบลาพร้อมเหตุผลความจำเป็นในวันแรกที่มาปฏิบัติราชการ สี่ ในระหว่างลากิจส่วนตัว หากมีราชการจำเป็น ผู้บังคับบัญชาสามารถเรียกตัวกลับมาปฏิบัติราชการได้ครับ การลากิจของพนักงานราชการ พนักงานราชการสามารถลากิจได้ไม่เกิน สิบ วันทำการ การได้รับค่าตอบแทนระหว่างลา ปีหนึ่งไม่เกิน สิบ วัน และในกรณีที่พนักงานราชการเข้าทำงานไม่ถึงหนึ่งปี ให้ทอนสิทธิ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนระหว่างลาลงตามส่วนของวันที่จ้างครับ